ตอนที่ 2 อดีต วินเป็นนักเรียนชายสุดป๊อปในโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัด คนที่ทีมทั้งรักและเกลียด คนที่หายไปโดยไม่มีแม้แต่คำร่ำลา10 ปีที่เขาจากไป แต่วันนี้ในเวลาที่ไม่เหมาะสมที่สุด เขากลับมาแล้วมาขอทิมแต่งงาน ทิมรู้สึกว่ากำลังเจอเรื่องบ้าบอที่สุดในชีวิต วิน พอเถอะ อย่าพูดอะไรบ้าๆอีกเลย เราโตๆกันแล้วนะ ทิมถอนหายใจพร้อมตอบกลับเสียงสั่น ผมจริงจังนะ วินกล่าวพร้อมจ้องไปยังใบหน้าของทิม แต่งงานกันเถอะ ผมไม่อยากแยกจากคุณอีกแล้ว นี่คุณคิดว่าผมจะดีใจแล้วตอบตกลงเหรอ ทิมตอบพร้อมกับหัวเราะอย่างประชดออกไป กลับไปเหอะ ผมไม่แต่งงานกับคุณหรอก ทิมย้ำพร้อมสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวอีกว่า คุณก็น่าจะรู้ว่าผมมีคนรักแล้วและเรากำลังจะแต่งงานกัน แม้จะได้ยินอย่างนั้นวินยังคงนิ่งเฉยและพูดย้ำ ไม่หรอก คุณจะไม่แต่งงานกับคนอื่น คุณจะต้องแต่งงานกับผม ทิมถอนหายใจที่วินทำเหมือนไม่รับรู้ในสิ่งที่เขากำลังพยายามบอกและเอาแต่พูดซ้ำๆในสิ่งที่ตัวเองต้องการ วิน ฟังอีกรอบ ฟังชัดๆนะ ผมกำลังจะแต่งงานแต่ไม่ใช่กับคุณ ต่อให้คุณเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ ผมก็ไม่แต่งงานกับคุณหรอก สำหรับผมเรื่องของเรามันเป็นฝันร้ายที่ผมอยากจะลืม ระหว่างเรามันจบไปแล้ว ผมมีคนที่ผมรักแล้ว คุณกลับไปเถอะ ผมไม่อยากเจอคุณอีก ทิมยืนยันอย่างหนักแน่นแล้วหันหลังเพื่อเดินกลับเข้าไปในบ้าน เมื่อเห็นอย่างนั้นวินรีบคว้าแขนแล้วดึงทิมให้หันกลับไป วิน ปล่อย คุณจะทำอะไร สิ้นคำพูดของทิม วินก็ดึงเขาเข้าไปสวมกอดไว้ในอ้อมแขนอันอัดแน่นไปด้วยกล้าม firm หลังจากที่ทิมถูกดึงเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของร่างสูงที่คุ้นเคย ความทรงจำที่เคยมีก็ย้อนกลับมาทำให้น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตา เมื่อรู้สึกตัวทิมก็ตกใจและพยายามผลักวินออกไปพร้อมกับตะโกนใส่วินว่า คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ แต่นอกจากจะไม่ปล่อยแล้ววินกลับกอดทิมแน่นกว่าเดิม วินปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะตะโกนให้คนช่วยนะ ทิมเงยหน้าสบตาวินพร้อมบอกอย่างจริงจัง แต่วินกลับกอดทิมให้แน่นขึ้น กอดราวกับกลัวว่าทิมจะหายไป กอดให้สมกับที่เขาคิดถึงทิมมาโดยตลอด เขากลับมาแล้วจากนี้จะไม่มีใครพรากทิมไปจากเขาได้อีก ในขณะนั้นเอง ทิมได้ยินเสียงที่คุ้นหูดังมาจากข้างหลัง ทิม คุณทำอะไรอยู่ ทิมตัวสั่นเมื่อหันไปเห็นสิทธาแฟนหนุ่มที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากจุดที่เขาและวินยืนอยู่ สิทธาที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ยืนมองทั้งคู่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทิมรีบผลักวินออกไปและรีบบอกทันที สิทธา มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ แล้วที่คุณพูดกันเมื่อกี้ มันเรื่องอะไรกัน สิทธาเต็มไปด้วยความสับสนแต่ยังคงถามด้วยความสงบเพราะเขารู้ดีว่าทิมไม่ใช่คนเหลวไหล ทั้งคู่คบกันบนพื้นฐานของความเชื่อใจและมันก็เป็นไปด้วยดีมาตลอด ไม่ทันที่ทิมจะพูดอะไรออกไปวินรีบแทรกขึ้นมาทันทีทิมเป็นคนรักของผม สิ้นประโยคทิมรู้สึกว่าสันหลังเย็นวาบและเลือดหายไปจากบนหน้าเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าเหมือนเป็นเรื่องตลกร้ายที่เกิดขึ้นกับเขา หลังจากได้ยินประโยคนั้นความเย็นชาก็ก่อกุมใบหน้าของสิทธาแววตาที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นแข็งกร้าว วินคุณพูดอะไรน่ะทิมถามด้วยความโกรธ ที่ไอ้หมอนี่พูดมันคืออะไรทิมสิทธาชี้ไปที่วินพลางถามทิมด้วยความสับสน สิทธาฟังผมนะคนนี้เขาเป็นแค่เพื่อนเก่าสมัยมัธยมปลาย ทิมตอบสิทธาแต่รู้ดีว่าน้ำเสียงของตนนั้นสั่นไหวไม่มีความมั่นคงในน้ำเสียง แต่มันคือเรื่องจริงทั้งคู่เป็นเพื่อนเก่ากัน แน่ใจเหรอว่าเป็นแค่เพื่อนเก่าสิ่งที่เราเคยทำมันเกินกว่าเพื่อนไปเยอะเลยนะวินพูดด้วยใบหน้ายิ้มเยาะแล้วมองตรงไปยังสิทธา หลังจากได้ยินประโยคนั้นใบหน้าสิทธาก็แข็งกร้าวขึ้น วินมองตรงไปที่สิทธาแล้วถามย้ำว่าทิมเขาเคยเล่าอดีตของเขาให้คุณฟังหรือเปล่าอดีตที่เขาเคยมีกับผมคุณเคยได้ยินบ้างไหม อดีตเหรอสิทธาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เขารู้จักแค่อาร์ตเพื่อนสนิทของทิมและรู้เพียงแค่ว่าทิมไม่ได้ติดต่อเพื่อนสมัยมัธยมปลายคนอื่นเลย ถ้าไม่เคยบอกผมจะบอกให้ผมเป็นคนรักของทิม10 ปีก่อนเรารักกันมาก คำพูดของวินเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงไปในแผลเป็นของทิม ทิมที่ผู้ชายคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงไหมสิทธาถามทิมด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ไม่สิทธาฟังผมอธิบายก่อนทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด คุณจะโกหกเหรือทิมอย่างน้อยคุณก็ควรจะยอมรับความจริงและบอกเขาไปตามตรงนะ วินถามทิมด้วยน้ำเสียงโมโห ทิมพูดมาสิที่คนคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าพูดมา สิทธาถามพร้อมเดินสาวเท้าเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นใบหน้าโมโหแดงก่ำแววตาที่จ้องเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ท่าทีคุกคามของสิทธาเช่นนี้เป็นสิ่งที่ทิมไม่เคยเจอมาก่อน สิทธาภูมิใจเสมอที่ได้คบกับทิมเพราะตลอดเวลาหลายปีที่รู้จักกันในมหาวิทยาลัยจนได้คบกัน เขาเห็นมาตลอดว่าทิมไม่ใช่คนเหลวไหลคบกับใครง่ายๆมันเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจและรู้สึกว่าได้เป็นเจ้าของทิมแต่เพียงคนเดียว แต่ตอนนี้ผู้ชายตรงหน้านี้กลับมาบอกว่าทิมเป็นของเขาอดีตที่ทั้งคู่เคยมีร่วมกันอดีตที่สิทธาไม่เคยได้รับรู้แค่คิดถึงมันก็ทำให้ใจเขาร้อนเหมือนมีไฟเผาแล้ว ทิมไม่ได้โกหกแต่คิดเสมอว่าเรื่องของเขาและวินมันผ่านไปนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับสิทธา เขาไม่อยากทำให้สิทธากังวลใจหรือเข้าใจผิดมากไปกว่านี้ ขณะที่ทิมกำลังจะใคร่ครวญว่าจะอธิบายถึงเรื่องราวเมื่อ10 ปีที่แล้วให้สิทธาฟังอย่างไรดีเสียงของวินก็ดังขึ้นทำลายความเงียบนั้น ไม่รู้ด้วยใช่ไหมว่าเราสองคนเคยนอนด้วยกันมาตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ประโยคนั้นของวินทำลายความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ของทิมทันที ทิมคาดไม่ถึงเลยว่าวินจะพูดถึงสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ วินที่เขาเคยรู้จักนั้นทั้งสุภาพระมัดระวังคำพูดและรักษาน้ำใจคนเสมอ ผู้ชายคนนี้เหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่ทิมไม่เคยรู้จักมาก่อน วินคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงทิมถามด้วยความตกใจและเจ็บปวดจากสิ่งที่วินพูดออกมา ไหนมึงลองพูดใหม่สิมึงเคยทำอะไรนะ สิทธาปากุญแจรถใส่หน้าอกของวินและพุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อของวินแล้วถามด้วยความโมโห วินสบตาพร้อมเบ้ปากใส่สิทธาดูเหมือนว่าทีมจะไม่ได้รักและไว้ใจคุณมากพอจะเล่าอดีตให้ฟังสินะ ปากดีนักนะมึงสิทธาพูดจบก็เงื้อหมัดเพื่อชกหน้าวิน หมัดของสิทธาชกเข้าไปที่หน้าของวินทำให้เขาเซถอยหลังไป 2-3 ก้าวแล้วพูดว่ายอมให้แค่หมัดแรกนะแต่อย่าหวังว่าจะมีหมัดต่อไปวินบอกกับสิทธา สิทธาโกรธจนตัวสั่นความคิดที่ว่าวินเคยมีอดีตกับทีมมาก่อนเขา อดีตที่เขาไม่เคยรู้ทำให้เขาเจ็บปวดและโมโหอย่างที่สุด10 ปี10 ปีที่แล้วทีมอายุเท่าไหร่นะ18 ปียังเป็นนักเรียนมัธยมอยู่ ทีมแฟนที่เขาคิดว่าวางตัวดีมาตลอดไปนอนกับไอ้หมอนี่ตั้งแต่มัธยม เมื่อคิดได้เช่นนั้นสิทธาก็โกรธจนแทบบ้าและอยากจะฆ่าคนตรงหน้าให้ตายเสีย สิทธาไม่สนคำเตือนของวิน เขาพุ่งเข้าไปเพื่อทำร้ายวินอีกครั้ง ครั้งนี้วินไม่หลบแต่กลับชกสวนเข้าไปที่หน้าของสิทธาทำให้เขาล้มลงไปกองกับพื้น เมื่อเห็นอย่างนั้นทีมตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแต่ก็รีบวิ่งเข้าไปหาสิทธาและถาม สิทธาคุณเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม แต่สิทธากลับผลักเขาจนเกือบล้มลงไปกองกับพื้น ถอยไปอย่ามาแตะตัวผมแค่นี้ผมก็เจ็บพอแล้ว ทิมส่ายหน้าพร้อมน้ำตาที่พรั่งพรูไม่จริงนะสิทธาผมกับเขาจบไปนานแล้วจริงๆได้โปรดเชื่อผมเถอะ จะให้ผมเชื่อทั้งที่เมื่อกี้ผมเห็นคุณยืนกอดกับมันอยู่งั้นเหรอสิทธาตะคอกถามทิมอย่างมีอารมณ์ คุณกล้าพูดไหมว่าสิ่งที่ไอ้หมอนั่นพูดมามันไม่จริงสิทธาชี้ไปที่วินพลางถามทิมด้วยน้ำเสียงโกรธสุดขีด มันจริงที่ผมเคยคบกับเขาแต่มันจบไปแล้วคุณฟังผมอธิบายหน่อยได้ไหมสิทธา ยังไม่ทันจบประโยคมือของสิทธาก็ตบเข้าที่ข้างแก้มทิมอย่างแรงจนเขาล้มลง วินปราดจะเข้าไปพยุงทิมแต่ถูกเขาปัดมือออก ที่ผ่านมา ผมคิดว่าคุณเป็นคนที่มีค่าพอที่ผมจะใช้ชีวิตด้วยไม่คิดเลยว่าคุณจะร่านขนาดนี้ คุณปล่อยให้ผมตามตื้อคุณมาตลอด4 ปีในมหาวิทยาลัยคุณทำให้ผมคิดว่าคุณเป็นคนระมัดระวังตัวไม่คบใครง่ายๆ แต่นี่อะไร คุณนอนกับมันมาตั้งแต่มัธยมทุเรศสิ้นดีผมรู้สึกเหมือนเป็นไอ้โง่ที่ปล่อยให้คุณหลอกมาตลอดหลายปีเลย สิทธาคุณจะด่าผมหรือตีผมอีกก็ได้นะแต่คุณไปหาหมอทำแผลก่อนเถอะได้โปรดทิมอ้อนวอนสิทธาอย่างสิ้นหวัง ทิมพยายามพยุงสิทธาลุกขึ้นอีกครั้งแต่ก็ถูกเขาสะบัดแขนออก อย่ามายุ่งกับผมจะเจ็บจะล้มก็เรื่องของผม สิทธาต่อว่าทิมแล้วเดินไปขึ้นรถแล้วขับออกไปอย่างโมโห ทิมได้แต่ยืนร้องไห้เมื่อเห็นสิทธาจากไปเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องต่างๆถึงเป็นเช่นนี้ในวันที่ทุกอย่างในชีวิตของเขาดูเหมือนว่าจะลงตัวแต่กลับเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เขาแค่อยากสร้างครอบครัวที่มั่นคงและมีชีวิตเรียบง่าย ทิมกลับมาหาผมเถอะแต่งงานกับผมนะเสียงวินดังมาจากด้านหลังเป็นน้ำเสียงที่เน้นย้ำเกือบจะเป็นการสั่ง วินเกิดมาในครอบครัวร่ำรวยไม่เคยมีสิ่งไหนที่เขาต้องการแล้วไม่ได้มันมาและด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเช่นนี้เขารู้ดีว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น วินจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ทิมจำไม่ได้แล้วว่าเขากลับเข้าบ้านได้อย่างไรเขาได้แต่นั่งนิ่งอยู่ในความมืด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงหากแต่แก้มยังเจ็บแปลบๆจากน้ำมือของสิทธา หลายปีในมหาวิทยาลัยเขาตามจีบทีมมาตลอดหลังจากคิดมานานหลายปีทีมก็ตัดสินใจคบกับสิทธาแม้จะไม่โดดเด่นแต่เขาดูสุภาพและให้เกียรติทีมเสมอ ทีมคิดว่าเขากำลังจะได้สร้างครอบครัวที่เรียบง่ายแต่มีความสุข แต่วินทีมไม่คิดเลยว่าเขาจะกลับมาและทำให้แผนการในชีวิตของเขาพังทลาย ทีมหยิบโทรศัพท์ออกมาดูมีสายที่ไม่ได้รับหลายสายทั้งหมดเป็นสายเรียกเข้าจากอาร์ตเพื่อนสนิทของเขา นอกจากนี้อาร์ตยังส่งข้อความมาหาอีกหลายข้อความ ทิมถึงบ้านหรือยังไม่สบายมากหรือเปล่าทำไมไม่รับสาย ทิมนอนหรือยังถ้ายังไม่นอนโทรกลับด้วยนะ นอนแล้วเหรอทิมวินออกจากงานตามหลังนายไปติดๆเขาไปหานายหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น ทิมรู้สึกสับสนเกินกว่าจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังแต่ก็ไม่อยากให้อาร์ตเป็นห่วง เมื่อนิ่งคิดสักพักทิมก็ตอบข้อความไปอย่างเรียบง่าย ถึงบ้านแล้วรู้สึกอยากพักเราไม่เป็นอะไรมากไม่ต้องเป็นห่วงไว้คุยกันวันหลังนะ อาร์ตตอบกลับหลังจากผ่านไปสักครู่ ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว เรากลัวนายจะเครียดเพราะสิ่งที่เจอวันนี้ เพราะอาร์ตรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทิมและวินทำให้อาร์ตเป็นห่วงเพื่อนกว่าใครตลอดระยะเวลา3 ปีในช่วงมัธยมปลาย อาร์ตรับรู้เรื่องราวความรักของทิมและวินมาโดยตลอดและเมื่อความรักของทั้งคู่จบลงอาร์ตก็รู้สึกเสียใจไม่น้อยไปกว่าทั้งคู่เลย ทิมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งเขามองเบอร์โทรศัพท์ของสิทธาแต่ไม่กล้ากดโทรหาเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มันคงเจ็บปวดและน่าตกใจไม่น้อยสำหรับเขา อดีตที่ทิมซ่อนไว้อดีตที่เขาอยากจะลืมมันย้อนกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งณหมู่บ้านหรูนอกตัวเมืองเชียงใหม่ รถสปอร์ตสุดหรูสีดำสนิทแล่นเข้าไปจอดหน้าบ้านหรูหลังใหญ่อย่างช้าๆชายหนุ่มหล่อเข้มลงจากรถและเดินเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว คุณธาราเดินปรีเข้ามาหาลูกชายด้วยรอยยิ้มและพูดอย่างอ่อนโยนว่าวินกลับมาแล้วเหรอแม่กับพ่อรอทานข้าวอยู่ไปล้างมือสิลูก หากชายหนุ่มไม่ตอบแต่เดินเข้าไปนั่งลงข้างๆพ่อของเขาที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะรับประทานอาหารวินมองไปที่พ่อของเขาด้วยแววตาที่ยากจะอ่านออก ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ถามอะไรเหรอ แววตาของลูกชายที่มองมาทำให้คุณเจริญรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก พ่อทำอะไรกับครอบครัวทิมเพื่อที่จะแยกผมกับเขาพ่อทำอะไรลงไปบ้าง เมื่อได้ยินคำถามของลูกชายเจริญผู้เป็นพ่อก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที วินลูกถามอะไรอย่างนี้คุณธาราพยายามทักท้วงลูกชายจากการซักไซ้บิดา หากแต่วินไม่ตอบคำถามแต่กลับจ้องมองไปยังบิดาเหมือนพยายามจะค้นหาบางอย่างที่เขาไม่รู้10 ปีที่อยู่ต่างประเทศเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เพราะท่าทางเกลียดชังที่ทีมแสดงออกต่อเขา ทำให้เขาสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่เขาไม่อยู่และมันเลวร้ายแค่ไหนทำไมทีมถึงมีท่าทีเกลียดชังเขาขนาดนั้น วินเป็นคนฉลาดเขาจึงคาดเดาได้ไม่ยากว่าหากมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับทีมคงไม่พ้นฝีมือของครอบครัวเขา คุณเจริญสบสายตาที่น่าอึดอัดของลูกชายพลางตอบเลี่ยงๆว่า พ่อจะรู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนั้นถามอะไรไม่เข้าท่า พ่อตอบผมมาตามตรงได้ไหมครับพ่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับของพ่อทิมหรือเปล่าวินถามย้ำอีกครั้งด้วยแววตาที่เย็นชา วินจะถามถึงครอบครัวนั้นขึ้นมาทำไม เรื่องทั้งหมดมันผ่านมาตั้งนานแล้วเสียงของธาราขัดขึ้นมา หลังจากได้ยินดังนั้นวินก็ลุกขึ้นตอบไม่ได้แสดงว่าพ่อกับแม่คงมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆด้วยสินะ วินหันหลังและเดินออกจากห้องอาหารมุ่งหน้าไปยังห้องนอนของเขาที่อยู่บนชั้นสองของตัวบ้าน จากสิ่งที่แม่พูดเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นและทั้งสองคนคงไม่ยอมบอกเขาแน่ๆว่าทำอะไรลงไป วินไม่ทานข้าวเหรอลูกคุณธาราร้องถามลูกชายที่เดินออกไปหากแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากวิน คุณคะวินเขายังไม่ลืมเด็กนั่นอีกเหรอมันหลายปีแล้วนะกลับมาถึงปุ๊บก็ถามเรื่องนี้ทันทีธารากล่าวด้วยท่าทีกลัดกลุ้ม10 ปีแล้วในที่สุดลูกชายของเธอก็กลับบ้าน เธอหวังว่าเขาจะลืมเรื่องราวเก่าๆไปให้หมดแต่ดูเหมือนวินจะยังไม่ลืม อย่ากลุ้มใจไปเลยวินเขาโตแล้วคงไม่ทำอะไรบ้าๆหรอก คุณเจริญกล่าวอย่างไม่สนใจแล้วลงมือทานอาหารต่อ คุณธาราไม่พูดอะไรออกมาแต่ในใจเต็มไปด้วยความร้อนรนวินยังรักเด็กคนนั้นอยู่ เธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้ทั้งคู่กลับมาคบกัน ในห้องนอนบนชั้นสองที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหราสมฐานะลูกชายคนเดียวของเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ วินโทรศัพท์ไปหาใครบางคนช่วยตรวจสอบให้เร็วที่สุดยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเขาพูดกับปลายสายด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม วินนั่งลงที่โซฟาข้างเตียงและหยิบรูปถ่ายที่เก็บไว้ในกระเป๋าเงินออกมามันเป็นรูปที่เขาเก็บรักษาไว้อย่างดี รูปถ่ายใครบางคนพร้อมรอยยิ้มกว้างสดใสในชุดนักเรียนมัธยมธรรมดาแต่ดูน่ารักมากในสายตาเขา สายตาของเขาทอดยาวออกไปพลางหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตเมื่อ10 ปีที่แล้ว จบตอนที่ 2